สิบ วิธีเลิกเป็น People Pleaser พยายามให้ใครรัก จนลืมว่าตัวเองก็มีหัวใจ แกรู้ไหมว่าทุกครั้งที่เราพูดว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจมันพัง เรากำลังบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่สำคัญหรอก เราโตมากับคำว่าต้องเป็นคนดี จนวันหนึ่งเราแปลคำว่าดีผิดไป จากทำสิ่งที่ถูก กลายเป็นทำให้ทุกคนพอใจ เรากลายเป็นคนที่ขอโทษเร็วกว่าใจคิดทัน ยิ้มทั้งที่อยากร้องไห้ รับทุกงานทั้งที่เหนื่อยจนแทบไม่เหลือแรง แล้วพอหัวใจมันเริ่มอ่อนล้า เรากลับด่าตัวเองอีกว่าทำไมต้องคิดมาก ทำดีมันผิดตรงไหน แต่จริงๆ ไม่ได้ผิดที่เราดี ผิดที่เราดี จนลืมว่าตัวเองก็เป็นคน วิธีที่หนึ่งยอมรับก่อนว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ พูดตรงๆเลยนะ คนที่พยายามให้ทุกคนรัก คือคนที่กลัวจะไม่มีใครรัก เรายอมทุกอย่าง เพราะกลัวจะโดนเกลียด เราทำทุกอย่าง เพราะอยากให้คนเห็นค่า เรากลายเป็นนักแสดงตลอดเวลา โดยไม่รู้ว่ากำลังเล่นบทของใครอยู่ ฟังดีๆ แก ต่อให้วันนี้เราแจกทองให้ทั้งโลก ก็ยังมีคนบ่นว่าทำไมไม่แจกทองแท่งใหญ่กว่านี้อยู่ดี ไม่มีวันไหนที่ทุกคนจะรักเราได้หมดหรอก เพราะแต่ละคนมองเราผ่านประสบการณ์ของเขา ไม่ใช่ความจริงของเรา เลิกเฝ้ารอวันนั้นเถอะ วันที่ทุกคนจะเข้าใจเรา เพราะบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเข้าใจ แต่เกิดมาเพื่อทดสอบว่าเราจะยังเข้าใจตัวเองอยู่ไหม ลองยอมรับข้อนี้ก่อนเลย เราจะเริ่มมีอิสระตั้งแต่วันนั้น วันที่เรากล้าบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ถ้าใครไม่รักเรา ขอแค่เรายังไม่เลิกรักตัวเอง เพราะชีวิตนี้ไม่ใช่สนามสอบ เราไม่ต้องได้เต็มร้อยจากทุกคน ขอแค่ได้เต็มใจจากตัวเองก็พอ วิธีที่สองหยุดตอบตกลงเร็วกว่าที่ใจคิดทัน คนที่เป็น People Pleaser จะมี skill พิเศษอย่างหนึ่ง คือพูดคำว่าได้ค่ะ เร็วกว่าความคิดตัวเองเสมอ จะงานเพิ่ม จะขอร้อง จะยืม จะชวน จะฝาก ได้ค่ะ ออกก่อนสมองจะประมวลผลเสร็จอีก แล้วพอต้องมานั่งทำทั้งที่ไม่อยากทำก็กลับไปนั่งด่าตัวเองว่า รู้งี้น่าจะปฏิเสธ แต่แกฟังนะ ทุกครั้งที่เราพูดได้ทั้งที่ใจมันไม่ไหว เรากำลังสอนให้คนอื่นคิดว่า เราพร้อมจะยอมทุกอย่าง พอพูดบ่อยๆ คนก็ชิน ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะเราไม่เคยตั้งขอบเขตให้เขารู้ว่า ตรงนี้ฉันเหนื่อยแล้วนะ เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนเลย เวลาใครมาขออะไร อย่าตอบทันที พูดแค่ ขอคิดดูก่อนได้ไหม ขอดูตารางเดี๋ยวตอบ อันนี้ยังไม่แน่ใจ ขอเวลานิดนึงนะ ฟังดูเล็กน้อย แต่เชื่อไหม ประโยคพวกนี้จะช่วยชีวิตแกไว้ได้มาก เพราะมันคือพื้นที่หายใจระหว่างความกลัวกับความจริงใจ คนที่รักเราจริงๆ เขาจะรอคำตอบ แต่คนที่แค่ใช้เราจะรำคาญ และนั่นคือสัญญาณว่าใครควรอยู่ในชีวิตเรา อย่ากลัวจะเสียคน เพราะเราเริ่มเลือกตัวเอง เพราะถ้าใครหายไปเพียงเพราะเราไม่ยอมทุกอย่าง เขาไม่ใช่คนที่ควรอยู่ใกล้ใจเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่าใช้ทั้งชีวิตให้ทุกคนพอใจ จนสุดท้ายต้องมานั่งร้องไห้ เพราะลืมให้ทำให้หัวใจตัวเองพอใจบ้างเลย กล้าพูดว่าไม่โดยไม่รู้สึกผิด แกไม่ได้ต้องใจร้ายเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ต้องชัดเจนเพื่อไม่ต้องร้องไห้ตอนกลางคืนอีกต่อไป เคยไหม พูดคำว่าได้ทั้งที่ข้างในมันร้องว่าไม่อยากเลย ยิ้มทั้งที่ในใจมันอยากจะหนีไปให้ไกลจากตรงนั้นที่สุด เราทำแบบนั้นเพราะกลัวโดนเกลียด กลัวคนไม่พอใจ กลัวคำพูดเล็กๆว่าทำไมแกเปลี่ยนไปจัง แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่ที่เขาพูด มันคือเสียงในใจเรานั่นแหละ ที่บอกว่าทำไมต้องฝืนอีกแล้ววะ วิธีที่ สาม ฝึกพูดคำว่าไม่โดยไม่ต้องอธิบาย คนที่เป็น people pleaser มักคิดว่าคำว่าไม่คือการทำร้ายคนอื่น แต่จริงๆ แล้วคำว่าไม่คือการช่วยชีวิตตัวเอง เพราะทุกครั้งที่เราพูดว่าไม่กับคนอื่น เรากำลังพูดคำว่าใช่ให้กับตัวเอง ไม่ไม่ใช่คำหยาบ ไม่ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนใจร้าย ไม่คือประตูเล็กๆ ที่กันความเหนื่อยไม่ให้ทะลักเข้ามาในใจเราอีก อย่ารู้สึกผิดเวลาเลือกจะไม่ทำอะไร ไม่ต้องอธิบายให้ยาวเหยียด เพื่อทำให้เขารู้สึกดี เพราะทุกคำอธิบายคือการบอกโดยนัยว่า ฉันรู้สึกผิดที่เลือกตัวเอง ไม่สะดวกก็คือไม่สะดวก ไม่อยากก็คือไม่อยาก เรามีสิทธิ์พูดแบบนี้โดยไม่ต้องขอโทษใครทั้งนั้น ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน ปฏิเสธนัดที่ไม่อยากไป ปฏิเสธงานที่รู้ว่าเกินกำลัง ปฏิเสธคำขอที่รู้สึกไม่สบายใจ ครั้งแรกจะรู้สึกผิด ครั้งที่สองจะรู้สึกสั่น แต่ครั้งที่สามแกจะรู้สึกโล่ง เพราะจะรู้ว่าชีวิตไม่พัง แค่เพราะเรากล้าพูดว่าไม่ และสิ่งที่สวยงามที่สุดคือ เราจะเริ่มเจอคนที่เข้าใจคำว่าไม่ของเรา โดยที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรเลย วิธีที่ สี่ ตั้งขอบเขตชีวิตให้ชัด แล้วอยู่กับมันให้ได้ ขอบเขตไม่ใช่กำแพงที่กั้นคน แต่มันคือเส้นที่บอกว่าเรารักตัวเองพอที่จะไม่ให้ใครเหยียบเข้ามาโดยไม่เคาะประตู คนที่ไม่มีขอบเขตคือคนที่เหนื่อยตลอดเวลา เพราะทุกคนเข้ามายืมพลังใจได้ฟรี ไม่มีใครคืน แกต้องรู้ก่อนว่าการตั้งขอบเขตไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเคารพตัวเอง ถ้าเราไม่ตั้งขอบเขต คนอื่นจะตั้งให้เราเอง และขอบเขตนั้นมักไม่เคยเผื่อใจเราเลย เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน ไม่รับโทรศัพท์งานหลังสามทุ่ม ไม่ตอบแชทลูกค้าหลังเลิกงาน ไม่ให้ใครพูดไม่ให้เกียรติเราแล้วทำเป็นไม่รู้สึก บอกคนอื่นตรงๆได้เลยว่า ตอนนี้ขอพักนะ ขอไม่คุยเรื่องงานตอนนี้ได้ไหม เรื่องนี้ฉันไม่โอเคนะ อย่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเข้มงวด เพราะคนที่ไม่ชอบขอบเขตของเรา มักเป็นคนที่เคยได้ประโยชน์จากการที่เราไม่มีมัน เมื่อเราชัดเจนในขอบเขตของเรา คนอื่นจะเรียนรู้เองว่าเราคือคนที่เคารพตัวเอง และเชื่อไหม พลังนั้นมันน่าดึงดูดยิ่งกว่าการพยายามทำให้ใครรัก อย่ากลัวจะเสียคน เพราะเริ่มกล้าพูดว่าไม่ เพราะคนที่รักเราจริง เขาจะไม่หายไป แค่เพราะเราเริ่มรักตัวเองเหมือนที่เคยรักเขา หยุดกลัวคำว่าเห็นแก่ตัว แล้วกลับมาเห็นค่าตัวเอง แกไม่ได้เห็นแก่ตัว แค่เริ่มเห็นค่าตัวเองมากพอ ที่จะไม่ยอมเป็นของตกแต่งในชีวิตใครอีกต่อไป หลายคนไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองเป็น People Pleaser จนกว่าจะมีวันที่หัวใจพูดขึ้นมาว่าทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้เพื่อให้ใครบางคนยิ้ม เราอยากเป็นที่รัก อยากเป็นคนดี อยากเป็นคนที่ใครๆ พูดถึงในแง่ดี แต่ระหว่างทางนั้นเรากลับหายไปจากชีวิตของตัวเอง เราเลือกคนอื่นก่อนเสมอ แม้ในวันที่หัวใจเราแทบไม่เหลือที่หายใจ วิธีที่ ห้า แยกให้ออกระหว่างความเกรงใจกับการยอมจำนน แกเคยเกรงใจจนกลายเป็นคนที่ไม่มีใจของตัวเองไหม เรายิ้มทั้งที่ไม่อยากยิ้ม เราตอบไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจมันเป็นทุกอย่างแล้ว ฟังดีๆนะ เกรงใจคือการให้ในขณะที่ยังเต็มใจ แต่ยอมจำนนคือการให้ทั้งที่ใจมันหมดแรงแล้ว เราถูกสอนให้ให้เกรงใจคนอื่นตั้งแต่เด็ก แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า เราก็ควรเกรงใจหัวใจตัวเองด้วยเหมือนกัน ลองคิดดู เราพูดว่าได้สิ ทั้งที่อยากพูดว่าไม่ เรายอมอยู่ต่อ ทั้งที่รู้ว่าใจมันอยากไป เราทำดีเพื่อรักษาคนอื่น ทั้งที่จริงๆ ต้องรักษาใจเรา เกรงใจเป็นเรื่องดี ถ้ามันไม่ทำให้เราเล็กลงในสายตาตัวเอง อย่าให้ความดีกลายเป็นกรงขัง ที่ทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของความเงียบ เพราะสุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดจากการไม่อยากทำใครเสียใจ ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ วิธีที่ หก หัดอยู่กับความรู้สึกผิดโดยไม่หนีมัน ความรู้สึกผิดคือของแถมชิ้นใหญ่ที่สุดของคนที่พยายามเลิกเป็น People Pleaser พอเริ่มเลือกตัวเองก็รู้สึกผิดทันที เหมือนกำลังเป็นคนไม่ดี เหมือนเรากำลังทรยศความเป็นตัวเอง แต่ความจริงคือ เราไม่ได้ทรยศใคร เรากำลังปลดปล่อยตัวเองต่างหาก ทุกครั้งที่เลือกปฏิเสธ ทุกครั้งที่พูดว่าไม่ ทุกครั้งที่กล้าทำเพื่อตัวเอง ใจมันจะรู้สึกสั่นๆ เหมือนทำบาป เพราะเราคุ้นชินกับการให้มากกว่าการรักษาตัวเอง แต่ขอให้รู้ไว้นะว่า ความรู้สึกผิดมันไม่ใช่สัญญาณว่าทำผิด แต่มันคือสัญญาณว่าเรากำลังทำสิ่งที่ตัวตนใหม่ของเราไม่คุ้นชิน อย่าหนีมัน แค่อยู่กับมัน อยู่จนรู้ว่า เออ ฉันไม่ต้องขอโทษใคร เพราะฉันแค่เลือกตัวเอง ลองพูดประโยคนี้กับตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกผิด ฉันไม่ผิดที่อยากมีความสุข ฉันไม่ผิดที่อยากพักบ้าง ฉันไม่ผิดที่ไม่อยากยิ้มตลอดเวลา และในวันหนึ่ง ความรู้สึกผิดนั้นจะกลายเป็นความสงบ เพราะเราจะเข้าใจว่า เราไม่ได้เห็นแก่ตัว แค่เลิกใจร้ายกับตัวเอง เท่านั้นเอง อย่ากลัวจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัว เพราะคนที่รักตัวเองได้เท่านั้น ถึงจะมีพลังพอจะรักคนอื่นโดยไม่ต้องเจ็บอีกต่อไป เลิกขอการยืนยันจากคนอื่น แล้วกลับมาเชื่อเสียงในใจตัวเอง แก รู้ไหมว่าความเหนื่อยที่สุด ไม่ใช่การพยายามให้ทุกคนรัก แต่คือการต้องคอยขออนุญาตมีค่าจากคนอื่นทุกวัน เราเหนื่อยไม่ใช่เพราะทำเพื่อใครมากไป แต่เพราะเรากำลังพยายามพิสูจน์คุณค่าตัวเอง ให้คนที่บางทีไม่ได้มองเราด้วยหัวใจเลยด้วยซ้ำ คนเป็น people pleaser ไม่ได้กลัวการถูกเกลียด แต่กลัวการไม่มีค่าในสายตาใครมากกว่า และความกลัวนั้นแหละที่ทำให้เราใช้ชีวิตเหมือนใบไม้ในพายุ คนอื่นพูดอะไรก็ปลิวตาม จนลืมไปว่าเสียงในใจเราเองก็ดังไม่แพ้ใคร วิธีที่ เจ็ด หยุดขอการยืนยันคุณค่าจากคนอื่น หลายคนใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนเวทีตลอดเวลา ต้องทำดี ต้องเก่ง ต้องใจดี ต้องพร้อม เพื่อจะได้ยินเสียงปรบมือจากคนอื่น แต่ลืมไปว่าเสียงปรบมือจากใจตัวเองมันสำคัญกว่ามาก ฟังดีๆนะ เรามักจะรอให้คนอื่นพูดว่า เก่งจังเลย แกน่ารักมากเลย แกเป็นคนดีนะ แต่ทุกคำพูดเหล่านั้น ถ้ามันคือแหล่งพลังเดียวที่เรามี เมื่อวันหนึ่งไม่มีใครบอก เราจะพังทันที คนที่ต้องขอการยืนยันตลอดเวลา คือคนที่ลืมไปว่า คุณค่าของตัวเองไม่ได้อยู่ที่เสียงใคร แต่อยู่ที่หัวใจตัวเองมองเห็น ลองฝึกอยู่ในวันที่ไม่มีคำชม ลองทำดีโดยไม่โพสต์ ลองช่วยใครโดยไม่ต้องให้เขารู้ว่าเป็นเรา จะรู้เลยว่าความนิ่งแบบนี้มันสวยมาก เพราะมันไม่ต้องอาศัยแสงไฟจากใครอีกแล้ว วันหนึ่งเราจะเข้าใจว่า การมีคนมองว่าเราดีมันก็ดีแหละ แต่การมองตัวเองแล้วรู้สึกว่าเราโอเค มันคืออิสรภาพจริง ๆ วิธีที่ แปด กลับมาเชื่อเสียงในใจตัวเอง เสียงในใจของคนที่เป็น people pleaser มักจะเบามาก เพราะเราปิดมันบ่อยเกินไป ทุกครั้งที่หัวใจบอกว่าไม่อยากทำ สมองจะรีบตอบว่า แต่ถ้าไม่ทำเขาจะไม่พอใจนะ ทุกครั้งที่หัวใจบอกว่าอยากพัก สมองจะรีบว่าอย่าพัก เดี๋ยวโดนมองว่าไม่ขยัน เรากลายเป็นคนที่มีเสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงของตัวเอง แต่แกรู้ไหม เสียงในใจเรานี่แหละ คือเข็มทิศที่แม่นที่สุดในชีวิต มันรู้ว่าอะไรดีต่อเรา อะไรที่เราฝืน เพียงแต่เราหยุดฟังมันไปนานเกินไป ฝึกฟังมันใหม่ เวลาใจมันเหนื่อย อย่าด่าใจตัวเองว่าอ่อนแอ เวลาอยากอยู่คนเดียว อย่ากลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าเราเย็นชา เวลาไม่อยากทำอย่าฝืน เพราะทุกการฝืนคือการผลักตัวเองออกห่างจากความจริง พูดกับตัวเองบ่อยๆ เสียงของฉันสำคัญพอ ฉันไม่ต้องขอใครอนุญาตเพื่อจะมีความสุข เมื่อเราเริ่มเชื่อเสียงในใจ โลกทั้งใบจะเบาลงทันที เพราะเราจะรู้ว่าเราไม่ต้องทำให้ใครพอใจอีกต่อไป ขอแค่เราไม่ทรยศตัวเองก็พอ อย่าใช้ชีวิตเหมือนกระจกที่มีค่าแค่ตอนสะท้อนแสงของใคร เพราะต่อให้ไม่มีใครมองเห็น เราก็ยังสวยในแบบของเราได้ ถ้าเรายังมองเห็นตัวเอง กลับมาเป็นตัวเองโดยไม่ต้องขอโทษใครอีกต่อไป แก รู้ไหมว่าเรามักขอโทษ เวลาเราเริ่มเป็นตัวเอง เหมือนเรารู้สึกผิดที่ไม่ได้เป็นคนดีในแบบที่ใครอยากให้เป็น ทั้งที่ความจริงแล้ว เรามีสิทธิ์จะเปลี่ยน มีสิทธิ์จะปฏิเสธ มีสิทธิ์จะเงียบ มีสิทธิ์จะพัก โดยไม่ต้องขอโทษใครเลย เพราะเราไม่ได้ทำร้ายใคร เราแค่หยุดทำร้ายตัวเอง วิธีที่ เก้า กลับมาเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องขอโทษใคร คนที่เป็น people pleaser มักจะกลัวคำว่าเปลี่ยนไป กลัวคนอื่นจะพูดว่า เมื่อก่อนแกไม่เป็นแบบนี้นี่นา แต่ฟังนะ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีเหมือนเดิม มันแปลว่าเราโตพอจะไม่ยอมให้ใครเหยียบหัวใจเล่นอีกแล้ว เราไม่ต้องขอโทษที่เรากล้าพูดว่าไม่ เราไม่ต้องขอโทษที่เรารู้สึกเหนื่อย เราไม่ต้องขอโทษที่เรารักตัวเอง ทุกครั้งที่มีใครพูดว่า แกเปลี่ยนไป ให้ตอบในใจว่า ใช่ ฉันเปลี่ยนไป เพราะตอนนั้นฉันไม่รักตัวเองเลย ชีวิตมันไม่ใช่สัญญาให้เราต้องเหมือนเดิมตลอดเวลา เราเปลี่ยนได้ เราโตได้ เราหยุดได้ เราเดินต่อได้ และเรามีสิทธิ์จะรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องขอโทษใคร เพราะเราทำดีที่สุดแล้ว ทั้งในวันที่เราอดทน และวันที่เราเลือกเดินออกมา วิธีที่ สิบ อยู่กับความสงบในใจ โดยไม่ต้องให้ใครเข้าใจ คนที่เคยเป็น people pleaser จะชอบเสียงปรบมือ ชอบคำชม ชอบการยืนยันจากคนอื่นว่าเราทำดีแล้ว แต่พอเลิกเอาใจคนอื่น มันจะมีช่วงที่เงียบมาก ความเงียบนั้นน่ากลัวนะ เพราะมันเหมือนไม่มีใครเห็นเราแล้ว แต่ฟังฉันนะ ความเงียบแบบนี้แหละ คืออิสรภาพจริง ๆ มันคือวันที่เรานั่งอยู่เฉยๆ แล้วรู้ว่า ไม่ต้องมีใครชม เราก็ยังรู้ว่าเราดี ไม่ต้องมีใครรัก เราก็ยังรู้ว่าเรามีค่า ไม่ต้องทำให้ใครยิ้ม เราก็ยังยิ้มให้ตัวเองได้ ลองอยู่กับความสงบนั้นให้นานขึ้นอีกนิด อย่าหนีไปหาเสียงปรบมืออีก เพราะถ้าเราอยู่ได้กับความเงียบของตัวเอง ต่อให้โลกทั้งใบไม่พูดกับเราเลย เราก็ยังมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ข้างเราเสมอ คือตัวเราเอง ในวันที่หัวใจเริ่มสงบ เราจะรู้เลยว่า เราไม่ต้องชนะใคร ไม่ต้องทำให้ใครพอใจ แค่ไม่ต้องฝืนตัวเองอีกต่อไป เท่านั้นก็ถือว่าชนะแล้ว ไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ใครๆรักอีกต่อไป แค่เป็นคนที่เราภูมิใจจะรักก็พอ เพราะสุดท้ายการเลิกเป็น People Pleaser ไม่ได้แปลว่าเรากลายเป็นคนใจแข็ง แต่มันแปลว่าเราหยุดทำร้ายตัวเองด้วยความใจดีเกินไป และในวันที่เราเริ่มรักตัวเองอย่างสงบ เราจะเข้าใจเลยว่า คนที่ควรพอใจเราที่สุดในโลก คือเราเอง